ครูเบเบ้ครูเบเบ้วันนี้เราจะทานอะไรดี
แล้วคุณแม่อยากจะทานอะไรคะ
อยากทานอาหารอะไรก็ได้ให้ที่มันครบห้าหมู่
โอ้โอเคเลย เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นครูเบเบ้จะไปซื้อให้นะคะ ลา ลาลา ลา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  ลา ลาลา ลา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  วันนี้ครูเบเบ้มาถึงที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วค่ะ เพื่อที่จะมาเลือกสรรอาหารดีมีประโยชน์ แล้วครบทั้งห้าหมู่ด้วยค่ะ แต่เอ อาหารห้าหมู่คืออะไรนะ เด็กๆอยากรู้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูเบเบ้จะพาเด็กๆไปเลือกชมของในซูเปอร์มาร์เก็ตพร้อมสอนเด็กๆว่าอาหารทั้งห้าหมู่นั้นมีอะไรบ้างค่ะ หมู่ที่หนึ่งได้แก่เนื้อสัตว์ นม ไข่ และถั่วชนิดต่างๆนะคะ เราเรียกหมู่ที่หนึ่งว่าโปรตีนค่ะ ซึ่งจะมีประโยชน์ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ช่วยเสริมสร้างใยคอลลาเจนใต้ผิวหนัง และควบคุมการทำงานของร่างกายค่ะ หมู่ที่สอง ข้าว น้ำตาล ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากแป้ง เผือก แล้วก็มันนะคะ ซึ่งหมู่ที่สองเรียกว่าคาร์โบไฮเดรตค่ะ จะมีประโยชน์ก็คือให้พลังงานแก่ร่างกาย ทำให้เรามีแรงในการทำกิจกรรมต่างๆค่ะ แล้วก็ยังจะช่วยให้ความอบอุ่นช่วยเผาผลาญไขมันในร่างกายด้วยจ้า หมู่ที่สาม เกลือแร่นะคะ ก็จะได้แก่แร่ธาตุ รวมถึงพืชผักใบเขียว กากใย ผักที่มีผลสีต่างๆ ซึ่งประโยชน์ของหมู่ที่สาม จะทำให้ผิวพรรณสดใส ลำไส้ทำงานได้ดี มีผลต่อระบบขับถ่าย แล้วก็ยังช่วยสร้างภูมิต้านทานต่อเชื้อโรคได้ค่ะ หมู่ที่สี่ วิตามิน ซึ่งได้แก่ผลไม้จากธรรมชาติชนิดต่างๆค่ะ ซึ่งประโยชน์ของเจ้าวิตามินก็จะช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย การย่อยอาหาร ทำให้ผิวหนังของเราเหงือกและฟันแข็งแรง และยังทำให้สุขภาพแข็งแรงมีภูมิคุ้มกัน ไม่เจ็บป่วยง่ายด้วยจ้า หมู่ที่ห้า เนย ชีส ไขมันจากพืชและสัตว์ ซึ่งหมู่ที่ห้านี้นะคะ ก็จะมีประโยชน์ก็คือช่วยป้องกันไม่ให้อวัยวะภายในร่างกายบาดเจ็บค่ะ ให้พลังงานและมอบความอบอุ่นให้กับร่างกาย แล้วยังมีหน้าที่ช่วยดูดซึมวิตามินให้เข้าร่างกายได้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอการสอนหน่วยอาหารดีมีประโยชน์นะคะ ซึ่งอาหารเนี่ยก็ได้แบ่งไว้ทั้งหมด ห้า หมู่ด้วยกันเด็กๆจำได้หรือเปล่าคะ ไหนลองมาทบทวนกันค่ะ หมู่ที่หนึ่งนะคะก็คือหมู่ของโปรตีนนะคะ ก็จะได้แก่เนื้อสัตว์ต่างๆ นม ไข่ แล้วก็ถั่วชนิดต่างๆค่ะอ่ะ หมู่ที่สองแล้วลูกเขาเรียกว่าอะไรคะ หมู่ที่สอง หมู่ที่สองก็คือคาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็เช่นข้าวชนิดต่างๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากแป้งนะคะ เผือกมันแล้วก็น้ำตาลนะคะ สำหรับหมู่ที่สามคืออะไรจ้าจำได้ไหมเอ่ย หมู่ที่สามก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเกลือแร่นะคะ ก็คือผักชนิดต่างๆเลยนะจ๊ะ หมู่ที่สี่นะคะ ก็คือหมู่ที่เกี่ยวกับ วิตามินนั่นเอง วิตามินมาจากอะไรคะเด็กๆ มาจากพวกผลไม้นะคะ ส่วนหมู่ที่ห้านะคะ หมู่ของไขมัน ก็จะได้แก่พวกเนย ชีส แล้วก็น้ำมันต่างๆค่ะ เด็กๆรู้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็อยากจะให้เด็กๆนะคะ รับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ในแต่ละวันเลย ถ้าอย่างนั้นเด็กๆลองคิดดูสิคะว่าวันนี้เด็กๆจะทานเมนูอะไรดี แล้วส่งรูปก็ได้นะคะ หรือคลิปวิดีโออะไรก็ได้นะคะ ที่ บ่งบอกว่าวันนี้เด็กๆเนี่ยทานอาหารครบทั้งห้าหมู่ แล้วส่งมาให้ครูเบเบ้ดูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันจ้า